ทำไก่ทอดสมุนไพรกรอบๆกินกันสูตรนี้กรอบหอมอร่อยค่ะ ทานได้หมดเลยตะไคร้ใบมะกรูดอร่อยมาก แล้วก็ทำง่ายไปลงมือทำกัน ก่อนอื่นก็นำตะไคร้นะคะ ตัดเป็นท่อนท่อนละสัก 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ นำใส่ชามได้เลย แล้วก็โรยด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ สัก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกให้เข้ากันบางๆนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน ส่วนครกที่ใช้ตำตะไคร้ให้ใส่น้ำเปล่าสัก 50 ml ค่ะ เราจะเอาน้ำส่วนนี้ไว้หมักไก่นะคะ จะได้หอมๆค่ะ ปีกกลางไก่ 500 กรัม ตามด้วยกระเทียมจีนค่ะ แล้วก็น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา เพื่อนๆจะเปลี่ยนเครื่องปรุงเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ เช่นซีอิ๊วขาว เกลือ รสดีได้หมดเลยนะ เอาที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกค่ะ นวดให้เข้ากันเลยนะคะ แป้งของเราจะไม่ได้เคลือบหนานะ จะเคลือบบางๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะหมักไว้ก่อนสัก 10 นาทีค่ะ พอเราหมักไก่ครบเวลาแล้วก็ไปเตรียมทอดกันค่ะ เราจะทอดไก่ด้วยไฟกลางนะคะ เช็คว่าน้ำมันของเราใช้ได้หรือยัง หยอดเนื้อแป้งลงไปเขาจะฟูขึ้นมาแบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยนะคะ ใส่ไก่เสร็จแล้วก็โรยกระเทียมลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สัก 4-5 นาทีนะคะ ให้ไก่ของเราเนี่ยเซ็ตตัวค่อยมาจับแยกกันนะคะ ชิ้นไหนติดกันก็จับแยกออกจากกันค่ะ แล้วพอเขาเริ่มเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ นี่ความเหลืองประมาณนี้นะ ให้ใส่ตะไคร้ของเราที่ทำไว้แล้วลงไปได้เลยนะคะ โรยลงไปด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ พลิกกลับไปกลับมานะคะ เขาจะได้กรอบทั่วถึงแล้วก็สีสวยค่ะ พอสีของเขานี่เริ่มเหลืองขึ้นเข้มขึ้นนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนะ เริ่มจะใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ยใกล้จะใช้ได้แล้วนะ สีเหลืองสวยประมาณนี้ค่ะทุกคนเนี่ยเริ่มใช้ได้แล้วค่ะ ให้เพื่อนใส่เป็นใบมะกรูดนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ ใบมะกรูดเนี่ยทอดแป๊บเดียวนะคะ ระหว่างนี้ก็เร่งไฟให้เป็นไฟแรงนะ เพื่อจะไล่น้ำมันออกค่ะ เขาจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ แล้วก็คนบ่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้เราเร่งไฟขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ สีเหลืองทองแบบนี้เพื่อนๆตักขึ้นได้เลยนะคะ พอตักไก่ขึ้นหมดแล้วค่อยปิดเตาแก๊สนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กรอบอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลย ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันนะคะ เบลจะใส่สูตรไว้ให้อีกทีในคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ